สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ DJI Phantom Thailand สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเรื่องของแอปพลิเคชัน และก็การใช้งานฟังก์ชันของ DJI MasterShots ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการใช้งานร่วมกับฟังก์ชันที่เขาถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเวลาเราใช้งานโดรนหลาย ๆ รุ่นของ DJI ค่ะ ตอนนี้ตัวที่มี MasterShot ก็จะมี Mini สาม Pro Air ทู เอส นะคะ Mavic สาม Classic แล้วก็ DJI MAVIC สาม นั่นเอง ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนนิดนึง เวลาเราจะเอาไปตัดต่อหรือไป Edit ให้เขาทำเป็น template วิดีโอแบบอัตโนมัติอะค่ะ เมื่อก่อนนี้พอเราดาวน์โหลดเข้าโดย Quick Transfer เข้าสู่ iPad หรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถกดตรงตัวมันจะเป็นคล้ายๆตัวคทาอยู่ตรงมุมขวาด้านล่างค่ะ พอกดแล้วเรียบร้อยก็สามารถ Edit ได้เลย ตอนนี้ฟังก์ชันเขาเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงจะมีเป็นปุ่ม Pop up แจ้งเตือนตรงกลางค่ะ เพื่อให้เข้าไป Edit พิมพ์ก็เลยนำเรื่องนี้มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้หากันเจอค่ะสำหรับวิดีโอที่พิมพ์ไปถ่ายเก็บมาเป็น MasterShot ในตัวนี้นะคะ ที่เอามาเป็นตัวอย่างจะเป็นวิดีโอตัวอย่างของตัว DJI MAVIC สาม Classic ค่ะ MasterShot ของ DJI MAVIC สาม Classic ซึ่งถ่าย สิบ กระบวนท่าหรือ สิบ ท่าเหมือนตัวรุ่นอื่นๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ พิมพ์ Quick Transfer เข้ามาใน iPad เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เปิดให้ดูได้สะดวกสะดวกค่ะ เวลาเราจะเข้าไปดูเข้าไปที่อัลบั้มนะคะ ตัว Quick Transfer เข้ามาก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้ อยู่ใน iPad หรือโทรศัพท์ของเราได้แบบรวดเร็วเลย เพียงแค่เปิดตัวโดรนแล้วก็ตัวอุปกรณ์ของเรานะคะ ต่อจากนั้นค่ะ อันนี้ค่ะไฟล์ต้นฉบับ จะเห็นได้ว่าไฟล์ต้นฉบับของพิมพ์นะคะ อยู่ตรงนี้ สอง นาที สามสิบเจ็ด วิ สอง นาที สามสิบเจ็ด วิ ตรงนี้เขาจะไม่ได้มีเพลงหรือมีอะไรใส่เข้ามาให้ค่ะ ซึ่งณตรงนี้นะคะ เขาจะถ่าย สิบ ท่าแบบอัตโนมัติ พิมพ์ลากครอบไว้ตรงบริเวณที่เป็นสนามบินบริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็จะถ่ายออโต้ให้ โดยที่เราก็อยู่เฉยๆ แล้วก็คอยมองโดรนของเราให้ปลอดภัยนั่นเอง สามารถกำหนดความสูงความใกล้ความไกลของฟังก์ชันอัตโนมัติได้นะคะ ว่าเราต้องการให้เขาขึ้นสูงมากขนาดไหน มันจะมีระยะเล็กระยะกลาง แล้วก็ระยะแบบใหญ่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ลักษณะแบบไหนนะคะ เราก็เลือกและกำหนดก่อนแล้วก็ค่อยกดสตาร์ทนั่นเองค่ะ อันนี้เขาจะมีความยาวค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวพิมพ์ก็ให้ดู ก็จะมี สิบ ท่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใช้งานหรือต้องการตัดต่อด้วยตัวเองอะค่ะ ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเราต้องการตัดต่อโดยวิธีการใช้ template ของเขาหรือแบบ auto ค่ะ สามารถเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตรงด้านล่าง ด้านล่างนะคะ บริเวณตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้จะเขียนได้เลยค่ะ Create MasterShot มันเป็นปุ่มที่สำหรับ Create Template ของ MasterShot ตัวนี้นะคะ ถ่ายออกมาก่อน ดาวน์โหลดเข้ามาในแอปพลิเคชันก่อน สังเกตก่อนว่า MasterShot เนี่ยเวลาเราไปทำเราไม่สามารถไปตัดต่อได้ในบางไซต์ยังไม่สามารถตัดต่อได้ใน DJI อาร์ ซี ค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ นำมาตัดต่อในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือว่า iPad ได้นะคะ Create MasterShot เขาก็จะมีตัว template ให้เลือกค่อนข้างเยอะค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ลบก่อน ว้าว โอเค เนี่ยค่ะ template จะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะ จะมีแยกหมวดหมู่มาให้ จะมี Original มี Epic นะคะ มี Cheerful Smooth แล้วก็ Pop ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมาเลือกแถบด้านล่างได้เช่นกัน เลือกจากแถบด้านล่างมันจะมีเพลงให้เรานะคะ แล้วก็สามารถเลือกรูปแบบของเพลงที่เราต้องการได้ นี่ค่ะ สมมุติพิมพ์เลือกไป แต่อันนี้พิมพ์ใช้ Mirror เป็นแอปพลิเคชัน Mirror เพื่อเอาขึ้นในโปรแกรมไลน์นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนิดนึง มันจะมีอารมณ์ของภาพแล้วก็อารมณ์ของเพลงของแต่ละรูปแบบของแต่ละ template ที่ต่างกันออกไปค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเลือกใช้ฟังก์ชันและแอปพลิเคชันก็จะเลือกใช้มุมภาพโดยอัตโนมัติ ว่ามุมไหนที่เหมาะกับเพลงของเขา จะตัดช่วงเวลาใดถึงเวลาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นแบบ auto อัตโนมัติทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอะไรในการตัดต่อได้ไม่ได้เยอะค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ยินเพลงพิมพ์ก็เลย Export ออกมาแล้วก็เตรียมเปิดให้ฟังแล้ว เดี๋ยวพิมพ์เปิดให้ฟัง สาม รูปแบบนะคะ อันนี้เป็นอันนี้จะเป็นอารมณ์ชิลๆสบายๆนะคะ ถ้าเกิดอยากได้อารมณ์ชิลๆสบายๆก็จะเป็นเพลงลักษณะนี้ ซึ่งสามารถเลือกได้ใน template ที่มันมีอยู่ด้านล่างนั่นแหละค่ะ พิมพ์ทำมาให้ดู สาม รูปแบบค่ะ สังเกตว่าทั้ง สาม แบบเนี่ย อารมณ์ของ music และก็อารมณ์วิดีโอเวลาตัดต่อเขาจะต่างกัน แต่มันจะได้จังหวะที่ลงในจังหวะเพลงง่ายๆ เรียบร้อย สำหรับท่านที่ต้องการ present งานหรือว่า present อะไรแบบไม่ใหญ่มาก แล้วใช้ในการตัดต่อ auto ได้ตัวเนี้ยเป็นส่วนที่สำคัญและช่วยงานท่านได้ค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะมุมภาพที่เขาถ่ายมาค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว นี่ไม่ต้องบินเองนะคะ กดปุ๊บไปปั๊บเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะบอก นอกจากจะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็น MasterShot เรายังมี Create ค่ะ Create บริเวณด้านล่างตรงมุมขวาล่างเนี่ย ถ้าเกิดต้องการให้เป็นโหมดโปรค่ะ เราใช้ Create เข้าไป มันจะมีพวก template ให้เราเลือก สามารถเลือก template แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ apply ไปได้ ตัดต่อได้หลายอารมณ์ เท่าที่พิมพ์สังเกตเนี่ย พิมพ์อัปเดตแอปพลิเคชันไว้แล้วเรียบร้อย template มาเยอะขึ้นนะคะ อ่าหลบให้ template ของเขามาเยอะขึ้น ซึ่งแต่ละ template เขาจะบอกเลยค่ะ อย่างตัวนี้จะบอกเลยว่า สี่ช็อต สิบ วินาที อีกตัวหนึ่ง สองช็อต สิบ วินาที เราสามารถเลือกได้แล้วก็แต่ว่ามันจะไม่สามารถใส่ตัวอักษรอะไรได้เยอะแยะนะคะ มันจะล็อกตัว template แล้วก็ล็อกเวลาได้เลย อาจจะตัดต่อได้นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดอยากทำเองเลย โดยตัวเองเลยต้องเป็นโหมด Pro ค่ะ โหมด Pro โหมด Pro สามารถเลือกเข้าไปได้ แล้วก็ add เข้าไป เวลาเรา add เรียบร้อยตัวนี้มันจะกลายเป็นแนวตั้ง เพราะว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นแอปของมือถือค่ะ มันจะกลายเป็นของแนวตั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะมี Edit ให้เลือก เราสามารถเลือกได้ว่าจะ Edit อย่างไรนะคะ จะเอาช็อตตรงไหน จะ cut ตรงไหน จะเลือกเสียงขนาดไหนนะคะ แล้วก็มี music ให้เลือกค่ะ สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย มี speed นะคะ แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราด้วย ตรงนี้จะค่อนข้างดี นี่ music ค่ะ สามารถ add music เข้ามาได้ ซึ่ง music ตรงนี้ที่พิมพ์จะบอกว่ามันจะเป็น no copyright แล้วก็จะเป็นของ DJI สามารถเอาไปอัปโหลดลงอะไรต่างๆได้นะคะ มี volume ให้เลือกค่ะ มีฟิลเตอร์ มี text ซึ่ง text สามารถ edit ได้นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะสำหรับตัวนี้ เมื่อทำเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใส่สติกเกอร์ได้ค่ะ add สติกเกอร์ไป ก็จะมีเป็นของโดรนรุ่นต่างๆ มีตัวสติกเกอร์น่ารักน่ารักอยู่ด้านล่างให้เรานิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มีไม่ได้เยอะค่ะ แต่ว่าก็พอมี นี่ ซึ่งเขาใส่มาให้เยอะกว่าเมื่อก่อนนะคะ อันนี้มาอัปเดตให้ดู นี่ค่ะ มีหลายอารมณ์เลย น่ารักดีนะพิมพ์ว่า พิมพ์ชอบตรง Vlog โอเคเลยค่ะ ซึ่งณตรงนี้ถ้าเกิดเราเลือกอะไรแล้วเรียบร้อยนี้พิมพ์ไม่ได้ตัดให้ดูนะ แต่ว่าสวัสดีค่ะ คุณมินสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค ซึ่งตรงนี้ถือว่าน่ารักค่ะ แล้วก็ DJI อัปเดตปรับปรุงพัฒนาแอปพลิเคชัน ให้สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดต่อได้ละเอียดยิ่งขึ้น แต่ยังไงก็เป็นการตัดต่อในตัวโทรศัพท์หรือก็แท็บเล็ตแล้วแต่ความถนัดนะคะ หรือถ้าเกิดใครสามารถตัดต่อในแอปพลิเคชันข้างนอกได้ ถ้าเกิดมีความถนัดในแอปพลิเคชันอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ตัดต่อเรียบร้อยแล้วก็สามารถ Export แล้วก็จะไปอยู่ในอัลบั้มนั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นแนะนำวิธีคร่าวๆสำหรับการตัดต่อ สวัสดีค่ะ คุณทิติพงศ์สวัสดีค่ะ เป็นการตัดต่อง่ายๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้จริง จริงๆ หลายๆ คลิปอะค่ะ พิมพ์ก็ใช้ตัวแอปของ DJI ตัดต่อควบคู่ไปด้วย ในการที่จะนำ present ออกไปนะคะ มันจะได้ง่ายและก็เป็นตัวอย่างในการทำ Export ให้ลูกค้าดู บางทีลูกค้ามาหน้าร้าน พิมพ์ก็เอาตัวนี้แหละค่ะให้ดูว่าสามารถตัดต่อได้จากในแอปของ DJI เลย มันจะสะดวกสบาย และก็ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้เปลืองเนื้อที่อะไรเยอะค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งมีลูกค้าหลายๆท่านถามว่าพิมพ์มีแอปพลิเคชันแนะนำในการตัดต่อเพิ่มไหม จะเป็นตัวนี้ค่ะ พิมพ์ขึ้นให้ดู แอปลูกปลาค่ะ ตัวนี้พิมพ์ใช้มาเกือบเกือบปีละ วี แอล แอล โอ แอปลูกปลาตัวนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นแอปที่ต้องซื้อนะ มันจะเป็นแอปที่ค่อนข้างน่ารักค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ พวกสติกเกอร์หรืออะไรมันจะค่อนข้างเยอะค่ะ นะคะ ซึ่งตัวนี้จะต้องซื้อแล้วก็ใช้งาน ถึงจะสามารถใช้ได้แบบเต็มๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแอปของ DJI อะค่ะ มันไม่ต้องซื้อค่ะ ก็คือฟรีตลอดการใช้งานเลย และก็สะดวกสบายด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ แนะนำคร่าวๆค่ะว่าใช้แอปอะไรบ้าง ลูกค้าหลายท่านถามว่าใช้อะไรสำหรับการตัดต่อในแท็บเล็ตหรือว่าตัดต่อในพวก iPad หรือโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้แนะนำค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ค่ะก็มาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ เป็นการแนะนำการตัดต่อคลิปของ MasterShot ว่าสามารถมีเทมเพลตและตัดต่อได้เลย หรือจะไปตัดต่อในโหมดโปรก็ได้ก็ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และก็สำหรับพรุ่งนี้มี DJI Pilot Training แล้วก็ Trust and Tie ของ DJI MAVIC สาม Classic นะคะ รวมถึง DJI Avata ค่ะ ใครที่ลงทะเบียนไว้หรือท่านใดที่สนใจ และลงทะเบียนไว้ก็อย่าลืมแวะไปเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้สำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้ยินดีเจอกัน และก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาเสมอเสมอเสมอน่ารักมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และก็ไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านเช่นเคยค่ะ พบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้พิมพ์พิมพ์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ